สวัสดีค่ะ เมนูมื้อนี้ค่ะยายสิพามาเฮ็ดอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะพี่น้องคือแกงหน่อไม้นะคะ แกงหน่อไม้ทุบค่ะพี่น้องนะคะมื้อนี้ยายทุบเอาค่ะพอแตกๆนะคะหน่อไม้ปีบนี่แหละค่ะพี่น้องนะคะส่วนผสมหลักๆก็จะมีเห็ดลิ้นดำนะคะ ผสมพอให้มีเห็ดมีหยังนะคะพี่น้องแล้วก็หน่อไม้ทุบแล้วก็อันนี้ก็จะคือข้าวเบือตะไคร้หอมแดงกระเทียมพริกสดค่ะนะคะก็สิมีใบแมงลักค่ะผักสะแงะนะคะพี่น้องเพิ่นบอกว่าแกงใส่แกงหน่อไม้แซ่บนะคะยายก็เลยมาใส่เบิ่งค่ะแล้วก็พริกโดดนะคะ มาค่ะเดี๋ยวเรามาลงมือเฮ็ดกันเลยค่ะแล้วก็น้ำยานางข้นๆนะคะซุมื้อนี้ปั่นเอาค่ะพี่น้องแต่ก่อนนี้ใช้มือขยำอยู่ค่ะนะคะ ขยำบ่ไหวก็เลยปั่นปั่นแล้วก็มากรองเอาค่ะนะคะคั้นเอาใบมันที่บ่ทันได้ละเอียดแหน่ก็สิเข้มข้นแบบนี้เลยค่ะพี่น้องนะคะ นี่ค่ะใส่ หน่อไม้ลงไปก่อน เปิดไฟก่อนค่ะ นะคะ ใส่หลายๆแต่นายเขาเจ้าบ่กินนะคะบ่บ่กินบ่แม่นว่ากินแกงหน่อไม้นะคะเขาเจ้าบ่กินหน่อไม้ปีบหน่อไม้ท่อนแบบนี้ค่ะเขาเจ้าว่ามันเหม็นนะคะเขาเจ้าก็เลยบ่กินเดี๋ยวก็เลยบ่ได้จ่งไว้เพื่อผัดเพื่อหยังดอกค่ะเฮ็ดเบิดเฮ็ดให้หลังบ้านเบิดนี่ล่ะค่ะพี่น้องนะคะ ส่วนผักอันนี้ค่ะพี่น้องนะคะ ผักสะแงะยาวถามมาแล้วนะคะผักสะแงะ หอมหอมอยู่ค่ะเวลาใส่แกงหน่อไม้นะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบนะคะบางคนบ่มักก็จะว่าเหม็นนะคะอันนี้ก็ขึ้นอยู่แล้วแต่คนมักนะคะอยู่นี่เขาเจ้ากินได้เบิดค่ะพี่น้องนะคะเดี๋ยวก็เลยสิมาแกงนะคะ จากนั้นค่ะ ใส่ข้าวเบือลงไปนะคะ เพื่อนๆเป็น เอฟ ซี เก่านะคะที่เคยเบิ่งวิธีการทำนะคะหรือว่า เอฟ ซี ใหม่ที่เคยเบิ่งมาแล้วนะคะจะรู้ว่าข้าวเบือของเยาเนี่ยยาสิโขลกบ่ละเอียดนะคะที่จะจงไว้เป็นเม็ดจั่งซี้อยู่ค่ะเพราะว่าหนึ่งคือถ้ามันละเอียดเลยนะคะพี่น้องมันจะคือแป้งเปียกนะคะคือข้าวแป้งข้าวเหนียวจั่งซี้นะคะเยาบ่ค่อยชอบปานใดค่ะนะคะก็เลยเอาแบบว่าเป็นเม็ดแหน่นะคะให้มันแบบว่า เป็นทำผู้ลางคนก็สิว่าคือเม็ดเอ่อไข่ดังคางจั่งซี้นะคะพี่น้องแต่ว่าของเยานี่ชอบแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ จากนั้นค่ะตั้งน้ำไปเรื่อยๆให้เดือดจักคราวหนึ่งค่ะให้ข้าวเบือเขาสุกนะคะพี่น้อง ค่อยปรุงรสแล้วก็ค่อยชิมนะคะค่อยใส่เห็ดใส่ผักเฮ็ดง่าย อาหารอีสานเมนูนี้เฮ็ดง่ายที่สุดค่ะพี่น้องนะคะแต่ว่าแซ่บนะคะเดี๋ยวเยาต้มให้น้ำเดือดให้ข้าวเบือสุกจักหน่อยหนึ่งค่ะ เอาละค่ะพอข้าวเบือเริ่มสุกค่ะพี่น้องนะคะเดี๋ยวก็จะใส่เห็ดลงไปนะคะ นี่ค่ะตามด้วยพริกโดด ใส่ลงไปเลยค่ะ พริกอันนี้เผ็ดเผ็ดเด้อพี่น้องพริกป่าเราปลูกไว้นะคะพริกกะเหรี่ยง เผ็ดคัก จากนั้นค่ะปรุงรสด้วย ผงปรุงรสใส่ลงไปเลยค่ะใส่หลายแซ่บหลาย นะคะตามด้วยน้ำปลาร้า สมัยก่อนใส่ปลาร้าเป็นโตนะคะใส่กระชอนกรองเอาแต่เนื้อนะคะซุมื้อนี้ทันสมัย สะดวกสบายขึ้นสำเร็จรูปทั้งตำทั้ง ตำบักหุ่งทั้งเฮ็ดแกงนะคะก็ได้ นะคะเป็นตาแซ่บบ่พี่น้องโอ้รั่วเลยค่ะนะคะจากนั้นค่ะเดี๋ยวก็จะใส่น้ำตาลนะคะอันนี้บ่ต้องใส่ทุกคนนะคะแล้วแต่พี่น้องชอบนะคะแต่ถ้าเป็นแกงหน่อไม้อะอย่าต้องใส่น้ำตาลจักนิดนึงค่ะพี่น้องนะคะเพื่อให้มีความหวานนิดๆคือเฮาแกงหน่อไม้สดจังซี้นะคะพี่น้องอันนี้ก็คือบ่ได้บังคับนะคะพี่น้องเบิ่งแล้วอยากใส่ตามก็ได้หรือว่าพี่น้องบ่อยากใส่ก็บ่เป็นหยังนะคะเพราะว่าบางคนบอกว่าเฮ็ดอาหารเกี่ยวกับปลาร้านะคะใส่น้ำตาลลงไปมันคาว นะคะ มีคนมาคอมเมนต์เยอะอยู่นะคะอันนี้ก็แล้วแต่ผู้มักนะคะผู้บ่มักก็บ่ต้องใส่ค่ะ นะคะ จากนั้นค่ะแกงไปเรื่อยๆค่ะ ให้เห็ดเฮาสุกคักๆนี่ค่ะพี่น้องเห็นบ่คะข้าวเบือที่เฮาตำบ่แหลกนะคะมันก็จะเป็นเม็ดขาวๆแบบนี้ นี่ล่ะสิ่งที่เฮาชอบแบบนี้เลยค่ะ นะคะ คนแหน่นิดนึงเนี่ยมันติดกระทะค่ะ จากนั้นค่ะเดี๋ยวก็จะชิมรส ใส่เกลือจักหน่อยค่ะพี่น้อง คือส้มเผ็ด มีหวานมีอันนี้ละค่ะนะคะใส่เกลือ จักนิดนึง มีหวานมีหอมปลาร้าแล้วแล้วก็ใส่เกลือลงไปค่ะผู้ใดมักปลาร้าหลายๆก็ใส่ได้อีกเด้อค่ะพี่น้องของเหย้านี่มัน ถ้าใส่อีกก็สิไปหาซื้อยากนะคะเอาง่ายๆก็ย้านมันเปลืองเว้าตรงๆเลยค่ะพี่น้องนะคะ หลังจากนั้นค่ะปิดท้ายเลยค่ะ ผักสะแงะกับใบแมงลักนะคะใส่ลงไปค่ะ แต่ละภาคแต่ละพื้นที่อาจจะเอิ้นบ่คือกันเด้อค่ะพี่น้องนะคะแต่ว่าอยู่นี่เพิ่นเอิ้นผักสะแงะนะคะเรียกก็สะแงะนำเพิ่นค่ะ เอาละค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะแกงหน่อไม้นะคะใส่ผัก สะแงะใส่ใบแมงลักหอมๆค่ะพี่น้องนะคะใส่ข้าวเบือข้นๆมาแต่ย่ายกออกจากเตาไปให้เบิ่งหม้องแจ้งๆหม้องบ่ร้อนค่ะ แล้วล่ะค่ะพี่น้องแกงหน่อไม้ท่อนค่ะพี่น้องนะคะเดี๋ยวทุบๆๆๆเอาพอแตกค่ะพี่น้องนะคะแกงร้อนๆใส่ข้าวเบือข้นๆค่ะใส่น้ำยะนางลงไปค่ะพี่น้องนะคะใส่ปลาร้าค่ะบ่ได้ใส่แต่ชูรสนะคะพี่น้องใส่ผงปรุงรสน้ำปลาร้าใส่หยังลงไปค่ะพี่น้องนะคะส่วนเครื่องแกงก็คือเก่าค่ะบางคนเพิ่นสิบ่ใส่คือเหย้าเด้พี่น้องเพิ่นสิตำแต่บักพริกกับข้าวเบือนะคะแต่ของเหย้านี่สิใส่ตะไคร้หอมแดงกระเทียมนะคะข้าวเบือตำให้ละเอียดเลยค่ะพี่น้องนะคะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยใบแมงลักนะคะแล้วก็ผักสะแงะนะคะผักสะแงะของพี่น้องทางนครพนมทาง สกลนครนะคะเพิ่นเอามาฝากใส่แกงหน่อไม้แซ่บเพิ่นว่านะคะก็เลยลองแกงเบิ่งก็แซ่บนะคะพี่น้องก็มีกลิ่นหอมนะคะถ้าผู้ใดมักชื่นชอบก็ใส่ได้นะคะแต่สำหรับคนอาจจะบางคนก็จะบ่มักนะคะว่ามันจะมีกลิ่นเหม็นเขียวนะคะแต่สำหรับเหย้านี่คือแซ่บค่ะพี่น้องนะคะนี่ค่ะใส่บักพริกโดดลงไปกำลังร้อนๆมาค่ะมากินมาอยากนำกันค่ะพี่น้องแกงหน่อไม้ค่ะสดร้อนๆด้วยกันจ้า